สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนักข่าวอินดี้ เปิดสตอรี่ไอจีล่าสุดเบิร์ดแฟนแตงโม กับข้อความที่อ่านแล้วเศร้ามาก ต้องเฝ้ารอและส่งกำลังใจให้กับครอบครัวของนักแสดงสาวแตงโมนิดา หลังจากที่สาวแตงโมนั้นพลัดตกจากเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ในคืนวันที่ 24 กุมภาพันธ์ เวลา 22 นาฬิกา ณ ตอนนี้เวลาก็ล่วงเลยมาเกินกว่า 10 ชั่วโมงแล้ว แต่ยังไร้วี่แวว ทางด้านชาวเน็ตต่างก็แชร์ภาพแฟนหนุ่มของแตงโมนั่นก็คือเบิร์ดลงเรือพร้อมกับเจ้าหน้าที่ทีมงานในการค้นหาแตงโม ซึ่งล่าสุดหนุ่มเบิร์ดได้โพสต์ลงในสตอรี่อินสตาแกรมเป็นภาพที่นั่งอยู่ที่ท่าน้ำพร้อมกับแคปชั่นบอกว่า เขานอนรอเธออยู่ตรงนี้จนกว่าจะเจอนะ พร้อมกับอิโมจิร้องไห้ ส่วนอีกโพสต์หนึ่งบอกว่า เธออยู่ที่ไหนเขามารับแล้ว และก็ได้มีคลิปไลฟ์สดบางช่วงบางตอนของคุณเปิ้ลนาคอน ซึ่งเราได้เอามาฝาก โดยพี่เปิ้ลได้ถามว่ายังไม่ได้นอนใช่ไหม นางก็บอกว่าใช่ แล้วก็ร้องไห้
นี่แฟนของแตงโมนะฮะ หน้าตายังไม่ได้นอนยังไม่ได้นอนเลยเด็โอเคเอ้ยเดี๋ยวพี่ช่วย พี่อยู่ด้วย เอ้ยไม่ต้องร้องไห้ ไม่ต้องร้องไห้ นี่คือแฟนของแตงโมนะฮะ
เป็นคลิปที่ดูแล้วสะเทือนใจมาก ยังไงก็ขอให้เจอคุณแตงโมไวๆ และขอเป็นกำลังใจให้ทางครอบครัวของคุณแตงโมด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และถ้าหากใครมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ